สวัสดีค่ะไม่ใช่ไปทำตอนนี้ปูนี่มีใบโยหมีปูค่ะ มาดูสีนั่นนะคะ pink ก็คือสีชมพู สีเหลืองก็ สีเขียวสีเหลืองก็คือ yellow dark แปลว่าสีน้ำเงินค่ะ green ก็คือสีเขียวค่ะ violet ก็คือสีม่วงค่ะ orange ก็คือสีส้มค่ะ เราแกะกันนะคะ เราได้จากหมีพูนะคะ หมีพูก็คือสี yellow ก็คือสีเหลือง โอ้ย ปากก็ไม่มี กินมันแปลกๆย่าหมีพู เสร็จแล้วค่ะหมีพู เอามาเราทำให้เกล็ดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะพิกเลต เสร็จแล้วค่ะพิกเลตค่ะ ต่อไปก็ทำมียอค่ะ มียอเสร็จแล้วค่ะ ทำมียอเสร็จแล้วค่ะ ทำสุดท้ายของไฟเตอร์กันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ tiger เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ tiger เสร็จแล้วค่ะ